อยู่ตลอดเวลาครับคุณชาวนนท์นี่เป็นตัวที่ไปพบอยู่ตลอดเวลา แล้วก็ทราบมาเงียบๆว่าท่านพนิษฐ์ก็พยายามไปพูดด้วยใช่ไหมครับก็ถึงได้ไปชายแดนกับคุณวีระกับคุณซานดี ท่านนายกก็พูดผมก็พูดท่านสุเทพก็พูดทุกคนก็พูดนะฮะ ก็พูดไปแล้วมันก็ท่าทีกลับมานอกห้องไปอันเดียวเท่านั้นเอง เป็นเงื่อนไขว่าเอายกกองทัพไปประชิดชายแดนถอนตัวมาจาก World Heritage แล้วก็ฉีก MOU มันเป็นนโยบายทะเลาะกับกัมพูชาครับไม่ทำเด็ดขาดฮะ ไม่รับเงื่อนไขอันนี้ไม่มีใครยอมตามใดผมอยู่ในตำแหน่งผมก็ไม่ยอมผมหลุดไปจากตำแหน่งผมก็ไม่ยอม ไม่เห็นด้วยเพราะมันไม่มีเหตุมีผลและมันไม่ใช่เป็นวิถีทางสันติสุขครับและผมก็รู้จักพลตรีจำลองในฐานะผู้นำที่เป็นเรื่องอะไรฮะอหิงสาสันติสุขแต่จะมาบอกว่าให้งั้นเราต้องไปยกทัพมันสวนทางกับอุดมการณ์หรือภาพลักษณ์ภาพพจน์ที่ผมมีต่อท่านจำลองนะครับ ก็พูดกันฟังด้วยเหตุด้วยผลนี่ก็เคยพูดกันมาอยู่หลังเวทีพันธมิตรก็นั่งกันมาเยอะแยะก็ด้วยเหตุด้วยผลกันทั้งนั้นนะฮะ ก็เป็นผู้ใหญ่แล้วแล้วก็โตๆกันแล้ว แล้วจะบอกว่าจะมาประท้วงได้ยังไงในเมื่อผมเองก็พบกับคุณอะไรฮะท่านทั้งหลายของพันธมิตรตลอดเวลาโฆษกผมก็พูดอธิบายให้ฟังท่านนายกก็พูดออกทีวีด้วยมีอะไรที่ไม่ได้พูดมีอะไรที่ปิดบังหรือเปล่าครับไม่มีฮะพูดกันหมดแล้ว พูดกันเสร็จแล้วก็ยังบอกว่าเลิก MOU 44 อะไร43พูดกันไป500 ครั้งก็ออกมาประโยคเดียวพูดกันไปเป็น500 ครั้งอีก500 ครั้งก็ออกมาประโยชน์เดียวเพราะนี่มันไม่ได้ใช้เหตุผลนะ แล้วก็กลุ่มการเมืองมีสิทธิอะไรที่จะไปบอกว่าพี่น้องชาวไทยต้องไม่ทำมาค้าขาย บริษัทท่องเที่ยวต้องไม่ขนคนไปท่องเที่ยวไปมาบริษัทสายการบินไม่ต้องบินไปมา เพราะว่าเราจะต้องเอาให้เขาอยู่หมัดให้ได้ เรื่องของการเสียศักดิ์ศรีหรือไม่มันก็เป็นเรื่องของการตีความฮะการทำตนเป็นผู้หลักผู้ใหญ่สุขุมคัมภีร์ภาพด้วยสติปัญญาด้วยความอดทนนั่นคือความเป็นศักดิ์ศรีของสังคมที่มีประเพณีวัฒนธรรมแล้วก็เป็นสังคมพุทธมาเป็นพันๆปี ศักดิ์ศรีอยู่ที่ความสุขุมคัมภีร์ภาพทำตัวเป็นผู้ใหญ่อย่าทำตนเป็นทารก
ต้องตอบสนองสังคมไทยก่อน อย่าเพิ่งไปพูดว่า ปารีสก็จะว่ายังไง
อย่าทำตนด้วยอารมณ์อะไรต่างๆเหล่านี้นั่นเป็นเป้าหมายและวิธีการดำเนินการของรัฐบาลนี้ครับภายใต้นายกอภิสิทธิ์